สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวิทยาศาสตร์กับ KruPrang เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของโครมาโตกราฟีนะคะ แล้วก็มีการคำนวณนะคะ หาค่า อาร์ เอฟ หรือหาค่าอัตราการเคลื่อนที่ของสารนั่นเองค่ะ ไปติดตามกันเลยค่ะ
เราก็ได้ทดลองไปแล้วนะคะในเรื่องโครมาโตกราฟีวันนี้นะคะเรามาดูเนื้อหากันบ้าง จะเป็นยังไงนั้นมาดูกันเลยค่ะ โครมาโตกราฟีนะคะก็คือการแยกสารที่ประกอบไปด้วยสารมากกว่าหนึ่งชนิดนะคะออกจากกันโดยอาศัยความสามารถในการละลายของสารค่ะในตัวทำละลายนะคะและถูกดูดซับบน ตัว ดูดซับที่แตกต่างกันค่ะ จากรูปนะคะเราจะเห็นได้ว่าสีแต่ละสีนะคะจะเป็นสีแดงเนี่ยคือสารผสมนะคะส่วนสีเขียวสีฟ้าสีเหลืองและสีส้มนะคะก็คือสารประกอบนะคะซึ่งจะมีตัวทำละลายนะคะ ซึ่งตัวทำละลายเนี่ยทำหน้าที่ละลายและพาสารให้เคลื่อนที่นะคะ และสารละลายเนี่ยในตัวทำละลายได้ดีนะคะจะเคลื่อนที่แยกออกมาก่อนนะคะส่วนสารที่ละลายในตัวทำละลายได้ไม่ดีนะคะจะแยกตัวออกมาทีหลังนั่นเองค่ะตัวทำละลายที่นิยมนำมาใช้นะคะก็อย่างเช่นน้ำแอลกอฮอล์เอกเซน อีเทอร์สารละลายโซเดียมคลอไรด์นั่นเองค่ะ และตัวดูดซับนะคะก็คือเป็นตัวดูดซับสารและเป็นตัวกลางให้สารเคลื่อนที่ผ่านนั่นเองค่ะ ตัวดูดซับนะคะจะเป็นตัวดูดซับและเป็นตัวกลางให้สารเคลื่อนที่ผ่านได้ค่ะสารที่ถูกดูดซับนะคะตัวดูดซับได้ดีนะคะจะเคลื่อนที่ได้ช้าส่วนสารที่ดูดซับด้วยตัวดูดซับได้ไม่ดีนะคะจะเคลื่อนที่ได้เร็วค่ะตัวดูดซับที่นิยมนำมาใช้นะคะก็อย่างเช่นกระดาษโครมาโทกราฟีและกระดาษกรองนั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาคำนวณหาอัตราการเคลื่อนที่ของสารค่ะโดยวันนี้นะคะคุณครูได้รับความร่วมมือจากคุณครูภาควิชาคณิตค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูประภัยโพสีค่ะ
ค่ะการคำนวณจะเป็นยังไงนั้นเราไปติดตามกันเลยค่ะ
อ่าวันนี้เราจะมาคำนวณ สารนะคะคำนวณเกี่ยวกับการทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ โดย คำนวณหาอัตราการเคลื่อนที่ของสารนะคะ สูตรที่พูดถึงก็คือ อาร์ เอฟ เท่ากับระยะทางที่สารเคลื่อนที่ ส่วนด้วยระยะทางที่ตัวทำละลายเคลื่อนที่ นะคะ การแยกสารสีในพืชชนิดหนึ่งโดยมี วิธีโครมาโตกราฟีแบบกระดาษ พบว่าประกอบไปด้วยสารสีสี่ชนิดก็คือคลอโรฟิล A คลอโรฟิล B แคโรทีนอยด์ แซนโทฟิล จงคำนวณหาอัตราการเคลื่อนที่ของสารสีทั้งสี่ชนิดในเอทิลแอลกอฮอล์พร้อมเรียงลำดับความสามารถในการละลายจากสูงไปต่ำนะคะ นักเรียนมาดูตรงนี้นะคะ สารข้างล่างสารสีผสมนะคะ ศูนย์จุดศูนย์ คลอโรฟิล B หนึ่งจุดห้า คลอโรฟิล A สองจุดสี่ แซนโทฟิล สามจุดแปด แคโรทีนอยด์ แปดจุดสอง ตัวทำละลาย เก้าจุดห้า เราจะเข้าสู่การคำนวณนะคะ โดยใช้สูตร นักเรียนมาดูสูตรที่ได้นะคะ อาร์ เอฟ เท่ากับระยะทางที่สารเคลื่อนที่ ส่วนด้วยระยะทางที่ตัวทำละลายเคลื่อนที่ เรามาดูตัวอย่างกัน คลอโรฟิล A จะเท่ากับ สองจุดสี่ ส่วนด้วย เก้าจุดห้า เมื่อเราหารแล้วก็จะได้ ศูนย์จุดสองห้า คลอโรฟิล B ก็จะได้ หนึ่งจุดห้า ส่วนด้วย เก้าจุดห้า หารแล้วจะได้ ศูนย์จุดหนึ่งหก นะคะ แคโรทีนอยด์ แปดจุดสอง หารด้วย เก้าจุดห้า หารแล้วจะได้ ศูนย์จุดแปดหก อีกตัวหนึ่งนะคะ แซนโทฟิลนะคะ สามจุดแปด ส่วนด้วย เก้าจุดห้า หารแล้วจะได้ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะคะ สรุปก็คือ แคโรทีนอยด์มีความสามารถในการละลายในเอทิลแอลกอฮอล์สูงที่สุด มีอัตราการเคลื่อนที่นะคะ ศูนย์จุดแปดหก จากการคำนวณมานะคะ รองลงมาก็คือ แซนโทฟิล คลอโรฟิล A คลอโรฟิล B มีอัตราการเคลื่อนที่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ศูนย์จุดสองห้า และ ศูนย์จุดหนึ่งหก ตามลำดับนะคะ
ค่ะ คุณครูก็จะมาพูดถึงโครมาโตกราฟีอีกนิดหน่อยนะคะ ก็คือโครมาโตกราฟีเนี่ยนะคะ จะเป็นการแยกสารผสม โดยอาศัยหลักการกระจายของกระจายตัวของสารนะคะ ที่ต้องการแยกอยู่ในสองวัฏภาคนะคะ หรือสองเฟสนะคะ ก็คือเฟสอยู่นิ่ง และก็เฟสที่เคลื่อนที่นะคะ โครมาโตกราฟีเนี่ยก็จะมีอยู่สามแบบด้วยกันค่ะ แบบแรกเลยนะคะ ก็คือโครมาโตกราฟีแบบกระดาษนะคะ แบบที่สองเป็นโครมาติโครมาโตกราฟีแบบชั้นบางค่ะ และแบบที่สามนะคะ ก็คือโครมาโตกราฟีแบบคอลัมน์ค่ะ และในการเรียนรู้ในที่ผ่านมานะคะ นักเรียนจะได้ศึกษาเฉพาะโครมาโตกราฟีแบบกระดาษนะคะ ซึ่งจะใช้แผ่นกรองนะคะ จะอยู่ในเฟสที่อยู่นิ่งค่ะ มาดูต่อนะคะโครมาโตกราฟีแบบกระดาษนะคะหรือ paper chromatography นะคะเป็นวิธีการแยกสารผสมที่มีหลักมีสารหลายชนิดผสมอยู่รวมกันนะคะซึ่งสามารถแยกสารผสมที่มีปริมาณเล็กน้อยได้นะคะโดยที่สารแต่ละชนิดมีความสามารถในการละลายในตัวทำละลายที่ต่างกันค่ะและถูกดูดซับด้วยกระดาษต่างกันนั่นเองค่ะ ค่ะทีนี้เรามาพูดถึงหลักการของโครมาโตกราฟีอีกทีนะคะจากการทดลองนะคะที่นักเรียนเห็นในการทดลองคราวในคลิปที่แล้วนะคะคุณครูก็ได้เอารูปภาพมาให้ดูด้วยนะคะให้นักเรียนดูรูปตามนะคะหลักการแยกสารโดยวิธีโครมาโตกราฟีนะคะจะใช้แยกสารผสมที่ประกอบไปด้วยสารที่มีสีปนอยู่ค่ะและถ้าเป็นสารที่ไม่มีสีสามารถแยกได้เช่นกันแต่จะต้องอาศัยเทคนิคอื่นเพิ่มเติมนะคะทีนี้สารที่ผสมกันเนี่ยนะคะก็จะต้องมีความสามารถในการละลายในเฟสการเคลื่อนที่นะคะและถูกดูดซับโดยเฟสอยู่นิ่งต่างกันค่ะถ้าสมบัติต่างกันมากจะแยกกันได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ ส่วนสารที่ละลายในตัวทำละลายได้ดีนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะถูกดูดซับได้น้อยนะคะจึงเคลื่อนที่ไปได้ไกล สารที่ละลายในตัวทำละลายได้น้อยส่วนใหญ่จะถูกดูดซับได้ดีนะคะจึงเคลื่อนที่ไปได้ใกล้กว่านั่นเองค่ะเหมือนกับผลการทดลองที่นักเรียนเห็นในคลิปที่แล้วและคุณครูก็ได้เอารูปภาพมาให้นักเรียนดูในสามรูปที่ปรากฏบนจอนะคะ
ค่ะ จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับวิธีการแยกสารผสมโดยวิธีโครมาโตกราฟีค่ะ สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีค่ะ